ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ลงทุนเปลี่ยนชีวิตพอดแคสต์ คุณกำลังอยู่กับผมโค้ชเติ้ล สี่กับดักในตลาดหุ้นที่ทำให้มือใหม่ไม่ไปไหน วันนี้เราก็จะมาคุยถึงประเด็นที่ทำให้มือใหม่ที่เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักที ผมได้รวบรวมนะครับประสบการณ์จากการที่ผมได้คุยกับนักเรียนนะครับมากว่า สอง ปีตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำ channel นี้นะครับ แล้วก็เริ่มมีผู้ติดตาม เริ่มมีคนทักมาพูดคุยมาสอบถามนะครับ โดยสิ่งที่น่าตกใจเนี่ยนั่นก็คือความผิดพลาดเนี่ยมันมี pattern ครับ ซึ่งหากผมย้อนนึกกลับไปตอนที่ผมเริ่มเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆเนี่ยมันก็มีความคล้ายๆกันนะครับ แปลว่าข้อผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีรูปแบบ ซึ่งผมมองว่าเราสามารถรู้ให้เท่าทันนะครับ เพื่อที่จะนำมันมาปรับปรุงแก้ไข ให้ข้อผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นกับเราครับ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องกำไรทุกวัน ข้อนี้นะครับเป็นความผิดอันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดี ไลน์ ก็ดีนะครับผม ซึ่งในโซเชียลแต่ละที่เนี่ยผู้คนเนี่ยเวลาที่เขาแชร์เรื่องราวต่างๆ ลงใน Facebook ลงใน ไลน์ ของพวกเขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องราวของการที่เขาเทรดหรือลงทุนแล้วกำไร ดังนั้นในการที่เราเป็นมือใหม่แล้วเราเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเราจึงเกิดความคิดนะครับว่าเราควรจะกำไรทุกวันแบบพวกเขา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดมากๆเลยนะครับผม ผมจะบอกนะครับว่าในประสบการณ์ที่ผมลงทุนในหุ้นแล้วก็เทรดหุ้นอยู่ในหน้าจอหุ้นเนี่ยมาประมาณ แปด ปีแล้วเนี่ยมันยากมากๆเลยครับที่เราจะเทรดให้พอร์ตเนี่ยเขียวทุกวันหรือว่าเดย์เทรดให้มันกำไรทุกวันเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วนะครับเราไม่ได้ต้องการให้พอร์ตเนี่ยต้องกำไรทุกวันแบบนั้นนะครับ เราเพียงแค่ต้องการให้ผลรวมของพอร์ตเนี่ยในหนึ่งเดือนในหนึ่งไตรมาสในหนึ่งปีออกมาเป็นบวกก็เพียงพอแล้วครับ การที่เราไปคิดว่าวันนี้จะต้องบวก ห้าพัน วันนี้จะต้องบวก หนึ่งหมื่น จะต้องบวก สองหมื่น เห็นคนในเฟซเขาโชว์กันบวกวันละเป็นแสนเลย คุณกำลังลืมไปหรือเปล่าครับว่าต้นทุนคนเราไม่เท่ากัน ขนาดพอร์ตเอ่ย ความสามารถเอ่ย ความถนัดเอ่ย ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการพยายามกำไรทุกวัน ดังนั้นวิธีแก้ที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คืออยากจะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยค่อยๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็วัดผลตอบแทนของตัวเองเนี่ยให้มันไกลขึ้นครับ นั่นก็คือยืดออกมาเป็นหนึ่งเดือน เป็นหนึ่งไตรมาสนะครับผม แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการที่เพื่อนๆจะกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแน่นอนครับ ข้อสองนะครับ ต่อมาจากข้อแรกนั่นก็คือรวยได้ง่ายๆ เราจะเห็นนะครับว่าในบรรดาคนที่เข้ามาเทรดหุ้นเข้ามาเล่นคริปโตเข้ามาลงทุนในตลาดต่างๆเนี่ยเราจะเห็นพวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าอู้ฟู่เป็นพิเศษนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ออกแลมโบบางคนเขาก็ซื้อของแบรนด์เนม ภาพลวงตาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่คุณควรทำอย่างแท้จริงนะครับผม ถ้าหากว่าการลงทุนในหุ้นมันรวยง่ายๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะไม่เห็นคนทำอาชีพอื่นแล้วครับ เราจะไม่เห็นพ่อครัวนะครับที่มาทำกับข้าวให้เรากิน เราจะไม่เห็นคนขายของนะครับที่มาขายของให้เราใน Shopee Lazada เราจะไม่เห็นพี่ๆไรเดอร์ที่มาขับรถส่งอาหารให้เรานะครับ นี่คือความเป็นจริงนะครับ การเทรดหุ้นจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ทุกคนรวยได้นะครับผม ผมเนี่ยได้รู้จักคนคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาในตลาดคริปโตตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เขาลงทุนเงินไปแค่ไม่กี่บาทเท่านั้น แล้วพอร์ตเนี่ยก็โตขึ้นมาเป็นหลักล้านเลย หลังจากนั้นเนี่ยเขาคนนี้นะครับตั้งเป้าว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านซื้อรถใหม่ แต่ยังไม่ทันไรนะครับ เหรียญที่ว่ากำไรนั้นเนี่ยลงมาจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเงินก้อนนั้นของเขาเนี่ยขาดทุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเกือบหมดตัวเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เขากำไรเนี่ยเขาก็ไปเอาเงินจากส่วนต่างๆมา ไปชวนญาติมาลงทุน ไปชวนแฟน ไปชวนเพื่อนมาลงทุน ทำให้ความเสียหายในรอบนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย ดังนั้นผมอยากจะบอกนะครับว่ามือใหม่ที่เข้ามาในตลาดหุ้นแล้วมีกำไรเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจนะครับ อยู่ให้ครบรอบครบไซเคิลของการเคลื่อนไหวของตลาดก่อน มีคำกล่าวหนึ่งนะครับในวงการโป๊กเกอร์นะครับว่า in short term luck is king but in long term skill is king นั่นก็แปลว่าในระยะสั้นเนี่ยโชคคือส่วนสำคัญ แต่ในระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ย skill หรือว่าทักษะคือส่วนที่สำคัญจริงๆต่างหากล่ะครับ ข้อสามนะครับ เงินเยอะได้เปรียบ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้คนมีเงินหรือคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจหรือจากอาชีพอื่นๆเนี่ยต้องเสียเงินนะครับไปกับตลาดหุ้น ถ้าหากว่าคุณมีประสบการณ์นะครับ การมีเงินเยอะเนี่ยได้เปรียบจริงๆครับ ถ้าหากคุณอยู่ในตลาดมา ห้า ปี หก ปีแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะนำเงินของคุณเนี่ยกระจายพอร์ตได้ ทำให้คุณสามารถที่จะออกแบบกลยุทธ์การลงทุนได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสามารถที่จะนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปซื้อหุ้น นำเงินก้อนนี้ไปวางแผนในการ short TFEX นำเงินก้อนนี้นะครับไปโยนไว้ในเหรียญคริปโตที่มีโอกาสที่จะขึ้นแรงๆ แบบนี้ถ้าคุณเงินเยอะเนี่ยคุณสามารถที่จะกระจายได้ครับ แต่ในช่วงแรกนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเปิดพอร์ตเมื่อเดือนที่แล้ว เป็นมือใหม่ที่เพิ่งได้กำไรจากธุรกิจ ได้กำไรจากการขายของออนไลน์ ประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณ แล้วคุณนำเงิน ห้า ล้าน สิบ ล้านมา ตุ้ม แล้วคิดว่าเดือนนี้เนี่ยคุณจะฟันกำไรไปสัก สอง ล้านจากตลาดหุ้น ผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสเจ๊งสูงมากครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกอาชีพเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับ กว่าที่คุณจะเป็นหมอ กว่าที่คุณจะขายของออนไลน์ได้ประสบความสำเร็จ คุณผ่านอะไรมาก่อนครับ คุณต้องท่องตำรา คุณต้องไปเจอลูกค้า คุณต้องขายของจากชิ้นเล็กๆก่อน ขายของแบบออเดอร์ วันละหลักพัน กว่าจะได้หลักหมื่น กว่าจะได้หลักแสน การเทรดหุ้นก็เหมือนกันครับ มันอาจจะดูง่ายนะครับที่คุณแค่ซื้อไปปุ๊บ แล้วคุณก็รอขายให้ได้ราคาสูงกว่า คุณก็ได้กำไรเข้ากระเป๋าเลย หลักหลายหมื่น หลักแสน แต่ทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าเรียนรู้ของมันครับ ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้มากพอเนี่ย เงินที่เยอะของคุณเนี่ยจะกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเหล่านักล่าในตลาดนี้ครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันโหดร้ายมากนะครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆมา แล้วต้องมาเจ๊งต้องมาหมดตัวกับตลาดหุ้น แล้วก็ต้องหันหลังให้ตลาดไป แล้วก็โทษตลาดนะครับว่าตลาดเนี่ยมันแย่ การลงทุนมันเป็นการพนัน การเทรดมันคือการพนัน แล้วก็เลิกเทรดหุ้น เลิกยุ่งกับหุ้นไป แบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่เสียโอกาสมากๆเลยนะครับ คำแนะนำของผมนะครับนั่นก็คือไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยให้คุณนำเงินในส่วนน้อยของคุณอาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคุณมีล้านหนึ่งคุณเอามาเทรดแค่แสนหนึ่งก่อน ถ้าคุณมีสิบล้าน คุณเอามาเริ่มลงทุนแค่ล้านเดียวก่อน ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มจับจังหวะเริ่มจับจุดจับแนวคิดได้ คุณค่อยนำที่เหลือมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผมมองว่าคุณจะอยู่กับตลาดได้นานครับอาชีพนี้นะครับใครยิ่งอยู่นานยิ่งได้เปรียบนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นั่นก็คือระบบเทรดต้องซับซ้อน นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่คนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยพยายามจะหาสิ่งที่เรียกว่า Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง มือใหม่มักจะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีระบบที่แม่นยำระบบที่มีโอกาสชนะนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คุณกลายเป็น number one หรือว่าจะทำให้คุณกลายเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดหุ้น ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่สำคัญนะครับ ระบบที่ผมสามารถใช้ทำกำไรในทุกวันนี้เนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยแค่เส้นเดียวก็ทำได้แล้วครับผม หรือว่าบางระบบเนี่ยผมแค่ใช้ราคากับวอลลุ่มเป็นตัวคัดกรองนะครับ แล้วก็เป็นตัววางจุดซื้อขายหุ้น แค่นี้ก็ทำได้แล้วครับผม บางคนนะครับไปโฟกัสว่ายิ่งเร็วยิ่งดี หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราจะเล่นสั้นเนี่ยจะ เดย์เทรดเก็งกำไรในวัน คุณจะต้องไปดูกราฟรายวินาทีหรือราย tick เลย อันนี้เนี่ยยิ่งผิดนะครับผม ยิ่งคุณมองตลาดใกล้เท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเจอกับ noise มากเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าคุณโฟกัสในสิ่งเล็ก คุณก็จะได้ในสิ่งเล็กกลับไปนะครับ แต่ถ้าคุณมองภาพใหญ่ คุณก็จะได้สิ่งที่ใหญ่กลับไปนะครับ และเรื่องราวเหล่านี้นะครับผมก็มีแชร์ในคลาสหุ้นการกุศลด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามที่หน้าเพจได้นะครับผมอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมก็จะเปิดรับแค่เพียงเดือนละรอบเท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดรอบนี้ไปเนี่ยก็อาจจะต้องรอไปอีกนานเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มาเปลี่ยนชีวิตในการลงทุนไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ